ผิวหน้าของคุณเป็นแบบนี้อยู่ไหม ปัญหาฝ้า กระ จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ และมีริ้วรอย วันนี้มาเปลี่ยนผิวหน้าโทรมกลับมาสู่ผิวหน้าที่เรียบเนียนกระจ่างใสอีกครั้ง ด้วยแพรวพิเทรา Diamond Gold Soap สบู่ที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณแลดูเรียบเนียนกระจ่างใส ช่วยแก้ปัญหา ฝ้า กระ จุดด่างดำ และริ้วรอยให้แลดูจางลง ด้วยสารสกัด 12 ชนิดนำเข้าจากต่างประเทศ กลิ่นหอมใช้งานได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ใช้แล้วผิวไม่แห้งไม่เอียด ทำความสะอาดผิวหน้ากันได้อย่างล้ำลึก และสามารถล้างเครื่องสำอางได้ในขั้นตอนเดียว กับแพรวพิเทร่า Diamond Gold Soap ที่หลายคนใช้แล้วยืนยันว่าเห็นผลจริง